ความหมายของคอร์รัปชันก็คือการโกงค่ะ เหมือนแบบการโกงงบประมาณบ้านเมืองอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ใหญ่ที่เขาคิดแบบนี้คือเขาเห็นแก่ตัวค่ะ เพราะว่าเขาจะเอาแต่ประโยชน์ใส่ตัวเอง
แทนที่เขาจะเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างให้แก่ประชาชนรุ่นหลังแต่เขาแบบทำอะไรที่มันแบบมันสวนทางกับคำสั่งสอนที่เขาสอนแบบเด็กไทยให้ต้องเป็นคนดี คนไม่โกงบ้านโกงเมืองถ้าสมมติว่าหนูคิดไม่เป็นนี้หนูเอาเขาเป็นตัวอย่างหนูก็อาจจะโกงแบบเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าหนูโตเป็นผู้ใหญ่หนูไม่ทำอะค่ะ ยังไงหนูเชื่อว่าบาปกรรมมีจริงค่ะ หนูอยากจะฝากถึงผู้ใหญ่ที่คิดไม่ซื่อนะคะ ว่าทุกคนเขาคิดว่าคุณจะมาพัฒนา แต่คุณเองนั่นแหละกลับมาทำให้แย่ลง
หนูเองเป็นเด็กหนูยังแบบรู้เลยว่าไม่ดี คุณเองเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ คุณก็น่าจะรู้ว่าการโกงการกินบ้านกินเมืองมันไม่ดี